ครับสวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณนะครับวันนี้เป็น Math Test ที่ 23 นะครับ 23 วันนี้ครับครูคำนวณนะครับนำโจทย์นะครับที่ หลายคนครับเด็กๆหลายคนอาจจะผิดพลาดตรงนี้นะครับนี่ครับ โจทย์เป็นดังนี้ครับเด็กๆครับลบ9ยกกำลัง2บวก วงเล็บลบ9ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ เท่าไหร่ครับ A เท่ากับ 0 B 81 C 162 ครับเด็กๆมาดูนะครับวันนี้โจทย์ดูเหมือนง่ายนะครับแต่ห้ามประมาทนะครับเดี๋ยวครูคำนวณมีวิธีมาแนะนำครับโดยเฉพาะจุดที่เรามักจะผิดคือตัวนี้ครับลบ9ทั้งหมดยกกำลัง2ไม่ได้หมายความว่าคำตอบคือลบ9ทั้งหมดยกกำลัง2 9 9 81ไม่ใช่นะครับ เพราะนั้นที่ถูกต้องคืออะไรครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้เลยนะครับเด็กๆครับเพราะฉะนั้น ลบ9ยกกำลัง2นั่นหมายความว่า ลบด้วย9คูณด้วย9แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีลบอยู่ด้านนอกนะครับยกกำลัง2เสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ออกมา ต้อง ติดลบครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราตรงนี้ก็คือลบ81ครับ แต่ในชุดนี้ นักเรียนหรือเด็กๆคุ้นกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ลบ9ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นก็คือลบ9คูณกับลบ9 9 9 81ลบคูณลบเป็นบวกนั่นเองครับเพราะฉะนั้น คำตอบของเรา นั่นคือนะครับลบ9ยกกำลัง2นะครับคำตอบคือลบ81ครับ บวกด้วย ลบ9ทั้งหมดยกกำลัง2ได้คำตอบเป็น81ครับ ลบ81บวกกับ81เพราะนั้นคำตอบคือ0นั่นเองเพราะนั้นคำตอบข้อนี้คือ A ครับนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆข้อควรระวังนะครับในการทำโจทย์เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้อุดรอยรั่วต่างๆให้กับเด็กๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เรา ไปดูคลิปต่อไปนะครับใน Math Test อื่นๆกันดีกว่านะครับวันนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ